ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็ผมก็มาอยู่กับผมกันเช่นเคยนะ ในวันนี้เราจะมาฆ่าบอส Terraria แล้วก็เฮ้ยเราจะมาฆ่าบอสไอ้เพนเทล่าแล้วก็บอสอีกสองตัวที่ผมยังไม่บอกนะฮะ ซึ่งกว่าผมจะหาไอ้เพนเทล่าเจอนี่คือโคตรนาน ก็เลยมาถ่ายตอนนี้ตามจริงผมจะฆ่ามันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าต้องถ่ายฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตของ Terraria กันก่อนนะก็คือ ทูไนเอทฮะ ตอนนี้ผมไปอัพให้มันเป็น Legendary แล้ว แล้วก็ผมเนี่ยไปฟาร์มแร่เขียวที่อยู่ใน jungle ซึ่งมันเกิดน้อย ผมก็เลยไม่ไม่ได้เอามาให้ดูก็คือเป็นแร่เขียวแล้วมาทำเป็น pickaxe แล้วก็ค้อนนะ แต่ผมไม่ได้ทำขวานนะ เพราะว่าซึ่งไอ้บอสเพนทราเนี่ยมันจะ drop ขวานอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ทำขวาน แล้วก็มันจะเป็นแร่อย่างนี้ฮะ เนี่ยมันจะเป็นแร่เขียวๆอย่างนี้ ส่วนหน้าตาแร่ตอนขุดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเอา Excalibur เนี่ยมาผสมกับแร่เขียวเนี่ยก็จะได้เป็น Two Excalibur ฮะ ซึ่งมันจะตีกว้างมากฮะ ซึ่งมันจะดีกว่าไอ้ Two Nine Eight เพราะว่ามันตีกว้างและตีเร็ว แต่ Two Nine Eight มันตีมันตีระยะไกลฮะ damage นี่คือแบบเป็นเป็นร้อยฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมได้ทำน้ำยาเคลือบอาวุธเรียบร้อยแล้วฮะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งมันจะมันจะเป็นน้ำยาไฟเขียวฮะ จะตีจะตีทีละสิบสิบต่อวิฮะ แล้วก็ทำทำรองเท้าใหม่ฮะ รองเท้ามันจะวิ่งเร็วขึ้นนะ แล้วก็ติด buff อะไรตรงนี้นะมันก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นถุงมือไฟฮะ ที่แบบเวลาตีแล้วมันจะติดไฟแล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วย ตี knockback ไกลขึ้น ตีแรงขึ้นประมาณนั้น แล้วก็โล่เนี่ยฮะการกระเด็นเดิมเพิ่มเติมคือผมเอาหัวกะโหลกมาใส่ก็จะสามารถเหยียบบล็อกที่มันติดไฟได้ฮะ อืมแล้วก็ผมลืมปิดอันนี้ด้วยโอเค ตอนนี้ผมระวังถ่ายเนี่ย ผมได้ไป ตอนนี้มันได้เกิดอีเวนต์บอทมันขึ้นมาผมก็เลยต้องฟาร์มไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปดูในตอนที่ผมเป็นเล่นสาย summon แล้วกัน แต่คลิปนี้เราจะฆ่าบอสสามตัวก็คือแพนเทล่าแล้วก็บอสอีกสองตัวฮะ ซึ่งในแพนเทล่าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเกิดทั่ว jungle เลยเนี่ยผมหาแบบหาทั่วมากจนมาจนมามันจบที่ตรง ตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ฮะเนี่ยไอ้แพนเทล่ามันอยู่ตรงนี้ฮะดอกเล็กๆตรงเนี้ยแพนเทล่าแพนเทล่า buff เนี่ย ซึ่งเราเนี่ยต้องไปที่นั่นนะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปที่นั่นกันเลยฮะ กว่าผมจะหาเจอนี่ผมฆ่าไปสองวันแล้วเนี่ยสองวันชีวิตจริงอะนั่งขุดทั่ว jungle ก็หาไม่เจอ แล้วหวังว่าผมตอนผมไปมันจะไม่หายตัวนะฮะ ถ้าหายนี่คือโคตรเศร้าอะไหนตรงไหน ตรงนี้ ระยะทางนี่อยู่ห่างกับผมก็ไกลอยู่ เราจะมาดูประสิทธิภาพของ Excalibur ระดับ Legendary นะฮะ ว่ามันจะเก่งและโกงขนาดไหน และไอ้เพนทาร่าเนี่ยมันก็จะ drop ดาบที่หนึ่งในดาบที่เป็นเออส่วนผสมของดาบที่ในเกมอะ ซึ่งถ้ามันไม่ drop นี่ผมนี่วุ่นวายเลยอะ เพราะกว่าจะหาตัวมันเจอนี่คือโคตรนาน แต่ถ้าเจอตัวมันแล้วแล้วเราฆ่ามันได้เนี่ยมันจะเกิดบ่อยขึ้นแล้ว เกิดบ่อยจนน่ารำคาญเลยคราวเนี้ยทั่ว jungle นะคะเนี่ย ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องหาทางไปหามันให้ได้ฮะ ผมนี่ขุดหลายช่องมากอะ เพื่อที่จะค้นหาไอ้ไอ้ดอกไม้ต้นเดียว อันนั้น mimic เดี๋ยวตีมันก่อนก็ได้ฮะ mimic เนี่ยเป็น monster rare ฮะ ถ้าเจอก็ให้ตีไปฮะ ได้เป็นสร้อยฮะ ซึ่งผมมีแล้วระหว่างการหาไอเพนเทล่า ระหว่างหาเพนเทล่าเนี่ยก็ไปฟาร์มแร่เขียวด้วยฮะ ฟาร์มแร่เขียวแล้วก็ค้นหาเพนเทล่าไปด้วยก็เลยมาพบมันที่นี่ฮะ เจอปุ๊บถ่ายเลยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่หายก็ไม่หายก็มันน่าผมน่าจะไปตีแตกอะ เพราะถ้าตีแค่ครั้งเดียวคือมันจะเกิดเลย ตอนนี้มันอยู่ไหน โอเคเราใกล้ถึงตัวมันละ เขาอาจจะไม่ได้ขุดไว้นะ เพราะผมไม่มีของสวมใส่ไว้ ไอ้พวกของขุดไว้ผมไม่ได้ใส่มา ผมใส่พวกเซตต่อสู้อย่างเดียวเลย แล้วก็ผมเนี่ยได้ทำชุดเกราะเต่าเรียบร้อยฮะ ซึ่งชุดเกราะเต่าเนี่ยมันจะ drop จากไอ้เต่าเนี่ยแหละ ซึ่งมัน drop ยากนิดนึง เอามารวมกับแร่เขียวก็จะได้เป็นชุดเกราะเต่า ซึ่งมันจะเน้นอึด อึดมากๆเลยฮะ หัวเจอรี่ถือว่ามอนตีเบาสุดแล้ว แล้วมาใส่กับพวกเกราะอึดนี่คือแบบตีไม่เข้าอะคราวนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมเราต้องรีบไปหาแพนด้าแล้ว เดี๋ยวมันหายผมวุ่นวายเลย เฮ้ย ไอ้นี่จะเป็น life fruit นะ ซึ่งเราจะเก็บไว้ก่อน มันจะบวกพลังชีวิตเราเพิ่มแบบมัดถาวรนะ เหมือนกับไอ้ มรกตหัวใจนะ แต่ว่าผมไม่ใช้ตอนนี้เพราะว่าจะ เก็บไว้อยู่ยังดองไว้ฮะ เดี๋ยวค่อยใช้ทีหลัง หายไปไหนวะ ใครพวกมาเกาะกวนครับ อยู่ไหนนอ เพนดาร่าเนี่ย โอเค เราแค่ต้องขุดเจาะเข้าไป ตรงๆฮะ แล้วก็หลบลาวานิดหน่อย คลิปนี้จะสั้นจะยาวผมไม่รู้นะฮะ เพราะว่าผมรีบนิดนึง คือแบบกว่าจะหาเจอนี่ นานเป็นวันน่ะ เราใกล้เข้าไปถึงตัวไปแล้วฮะ ไอ้บอสตัวนี้เป็นบอสที่ค่อนข้างจะเกลียดที่สุดในเกมแล้วเพราะด้วยความที่มันหายากที่สุดในเกมอะ คือถ้าเป็นบางคนอะหาหาแป๊บเดียวก็เจอเองนะแต่ว่าไม่ใช่สำหรับผมอะที่หาโคตรนานอะ โอเคระวังลาวาตกใส่หัว นี่นี่นี่อยู่นู่นอยู่นู่น นี่ฮะหน้าตาของแพนเทอร่าก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ มันก็จะผุดโผล่เงี้ยซึ่งเราเนี่ยต้องตีมันฮะพอตีปุ๊บบอสก็จะเกิดทันที อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อืม ไม่ต้องใช้ pickaxe ขุดหน่อย ปุ๊บไอ้แพนเทอร่าเลือดหมื่นห้าฮะ ซึ่งมันจะไม่มีเสียงบอสเกิดนะครับพวกร้องไงประมาณนั้นมันจะเกิดเงียบนิดนึง ก็อย่าเอาแพนเทอร่าไปออก jungle นะไม่งั้นมันจะโกรธ นะฮะ พลังของเกาะเต่าฮะเราสามารถยืนแนบหน้ากับบอสได้ทุกตัวฮะ easy ฮะ แป๊บเดียวแพนเทอร่าก็ใกล้ตายแล้วหวังว่ามันจะ drop ดาบให้ผมด้วย ไม่ใช่ดาบเป็นปืน rocket เอามาทำไมครับพี่ อ๋อช่างมัน โอเคเรากลับบ้านกันดีกว่า เก็บของอะ โอเค บอสอีกตัวต่อไปก็คือเป็น บอสโกเลมฮะซึ่งมันจะเกิดอยู่ใน jungle เหมือนกัน ซึ่งเราก็ต้องตามหาสิ่งที่เรียกว่าวัดฮะ ซึ่งผมก็มันจะอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยวัดอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องขุดดิ่งลงมาฮะ ดิ่งไม่ไกลแล้วครับเพราะผมทำทางไว้เรียบร้อยแล้ว ไอ้บอสอีกตัวนี้ก็น่าจะ ต้องไปหาที่ biome สายรุ้งเอาต้องหานานอยู่ ไป เราไปกันเลย หางนานไม่ drop ดาบให้โคตรเสียดายเลยว่ะ วันนี้ผมคิดว่าผมมันจะมีโปรเจกต์ที่จะคิดว่าทำ intro กับ outro เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกำลัง เอ่อปรึกษาหารือกันอยู่ว่าผมจะทำแบบไหนดี ผมไม่คิดผมคิดเพลงไม่ออกอ่ะพอคิดเพลงออกก็ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวกลัวลิขสิทธิ์เข้าอีก ก็เลยไม่กล้าที่จะทำเท่าไหร่เพราะว่าลิขสิทธิ์มันเดี๋ยวนี้มัน ค่อนข้างแรงนิดนึง เดินไปเดินมาเดี๋ยวไปเจอเป็นตะไลอีกตัวนี่คือหาเนี่ย ไอ้บอสโกเลมเนี่ยมันจะขึ้นชื่อเรื่องกระสอบทรายเพราะมันแทบทำอะไรเราไม่ได้เลย แล้วก็หนาด้วยมันก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นกระสอบทรายอ่ะ โอเคตอนนี้มาถึงวัดเรียบร้อยแล้ว วัดจะมีหน้าตาประมาณนี้ซึ่ง วิธีการจะเข้าไปนั้นเราต้องฆ่าเพนเทล่าก่อนนะ แล้วจากนั้นให้มาที่หน้าประตูวัดฮะ จากนั้นเพนเทล่าเนี่ยมันจะ drop สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Temple Key ฮะซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย Temple Key ฮะ ให้เราเนี่ยเอามาไขประตูนี้ได้เลยฮะเป็นประตูวัด เมื่อเราไขปุ๊บเราสามารถเข้าไปได้ฮะ ซึ่งในนี้ก็ค่อนข้างเถื่อนนิดนึงเพราะมันจะมีตัว มีทั้งกับดักมีทั้ง monster ที่ตีแรงฮะ แล้วก็บล็อกที่นี่จะขุดไม่ได้ฮะจนกว่าจะมี pickaxe ของที่นี่ฮะ ที่นี่กับดักเยอะมากฮะ แล้วผมกล่าวไว้ว่ากับดักเท่านั้นที่ฆ่าผมได้เพราะฉะนั้น ถ้าผมไม่ตายเพราะบอสผมก็ตายเพราะกับดักฮะ เฮ้ย โคตรแรงกับดักเจ็บมาก โอเคมีของมีของที่ต้องการอยู่ครับ ลงไป เดินขวาเลยฮะเพราะว่าดาบเอ็กคาลิเบอร์เรามันตีกว้างแล้ว อุ้ยตายตายตายผมเกือบตายเพราะกับดักหลายรอบหลายรอบเนี่ย อุ้ยอุ้ยตายตาย ไม่ได้ไม่ได้ มันคืออะไรอ่ะ ไข่กิ้งก่า กิ้งก่ากระปอมน้อย สุดยอดไปเลย โอเค ตอนนี้ผมต้องรอเลือดรีเจนนะเพราะว่ามัน ข้างเจ็บเลยไอ้พวกกับดักพวกเนี้ย ผมรีบไปห้องบอสก่อนดีกว่าเลยห้องบอสก็กับดักเยอะด้วย ผมต้องเคลียร์ก่อน ไอ้กับดักเนี่ยกับดักนั้นแหละตัวดีเลยที่มันสามารถฆ่าผมได้ ทุกที่มันเป็นปุ่มผมออกฮะ โอเค แล้วก็ไปหาจุดที่มันมีกับดักอยู่บ้างฮะ จะสังเกตตรงพื้นหน้ามันจะมีตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาก็ให้ขุดทิ้งฮะเผื่อเผื่อมันเป็นกับดัก โอเค นี่ตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงนี้ก็ได้ฮะ มันเป็น ยิงฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรยิงมาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่พวกฟัดแล้วเนี่ยเป็นตัวอะไรไม่รู้ เอ้ย นี่พ่อมดนี่พ่อมด มันเป็นวิสาเทสอะ เป็นแค่หมวกนักเวทเฉย เก็บไป โอเค การที่เราจะสู้กับบอสตัวนี้ได้เราต้องไปที่นี่ฮะ นั้นให้เราเอา เนี่ยฮะ มันจะเป็น ลิซาร์ด power cell ฮะซึ่งจะสามารถ drop จากไอ้พวกมอนพวกนี้หรือจะเปิดตามกล่องก็ได้ฮะ แต่ผมเชื่อว่าเปิดตามกล่องอะคุ้มสุดนะเพราะว่ามันจะมีโอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเสกออกมาก่อน หลังจากเข้าหลังจากเราฆ่าบอสตัวนี้ไปเราจะเข้าโหมดฟรีสไตล์ฮะก็คือแบบ เราจะไปทำอะไรก็ได้เรื่องของเราฮะ เพราะว่าหลังจากฆ่าเพนตาร่าไปมันจะปลดล็อกหลายๆอย่างเข้ามาฮะ dungeon ถูกอัปเกรดให้โหดขึ้น ทั้งอะไรนู่นนี่มันมาหลายอย่างฮะเวลาฆ่าเพนตาร่าไปแล้ว พอมาฆ่าบอสโกเลมก็คือฟรีสไตล์แล้วฮะเราจะสามารถไปทำอะไรก็ได้ ไหนเราต้องไปหาวิสา power cell ก่อน นี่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  เสกปุ๊บนี่ฮะบอสโกเลมมา เลือดอยู่สองประมาณสองหมื่นฮะซึ่งจะอึดกว่าเพนตาร่านิดนึงแต่ว่ามันต่อยเบาฮะ และแค่ยืนตีนี่จนกว่ามันจะตายก็พอ เนี่ยแหละเขาถึงเรียกว่ากระสอบทราย ยิงก็ไม่แรงครับแถมอึดอีกต่างหาก ผมมันตีเราไปสักพักหนึ่งแล้วก็แค่กดเติมเลือดนะแค่นี้ก็สบายสบายแล้ว โอเค เราได้เป็นอะไรบ้าง เป็นอาวุธ magic ฮะ นี่ฮะ pickaxe ที่ว่า เราน่าจะสมเอามาใช้ได้ฮะ มันสามารถขุดไอ้บล็อกพวกนี้ได้ แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือ เป็นเหมือนเปลือกด้วงฮะ เราต้องการนะฮะ จากนั้นให้เราเสกมาเยอะๆเนี่ย เราเนี่ยต้องฆ่ามันจนกว่าเราจะได้เปลือกด้วงครบเนี่ยเพราะว่าเปลือกด้วงเนี่ยมันทำชุดเกราะ ของสายมีดีได้ ซึ่งมันสำคัญสำหรับเราบ้าง งั้นให้ให้ให้ฆ่าคนจนกว่าเราจะเก็บครบเนี่ย สู้ไปยากหรอกโกเลม แค่มันอึดแค่นั้นเอง โอเค ซึ่งมันจะ drop ค่อนข้างจะน้อยนะไอ้ไอ้ power cell เนี่ย ไม่ใช่ดิไอ้ด้วงไอ้เปลือกด้วงเนี่ยมัน drop น้อย ให้เราฆ่าไปเยอะๆฮะ เดี๋ยวผมลองใช้ทูนาเอทดูฮะแบบว่า ห่วยมากเลย ใช้ ทู Excalibur นี่แหละมันตีเร็วดี ผมอาจต้องยืนฟาร์มไปสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าต้องการเยอะมาก ตอนนี้ได้มาแล้วสิบอันนะเราต้องการอีกห้าอัน ซึ่งก็ต้องตีมันสักสามรอบได้ฮะ โอเคตีอีกสองรอบฮะ เราก็จะได้เป็นอาวุธเมจิกใหม่ฮะเป็นปืน แต่ว่าผมไม่ใช่สาย เวทผมก็เลยไม่มีมานา ใส่ต่อฮะ โบนัสเอทระดับขั้น Legendary นี่แหละโกงสุดๆฮะ โอ้โอ้ผมว่าผมเริ่มเจ็บละ แต่ไม่เจ็บถึงขนาดนั้นหรอก พอฆ่ามันตายปุ๊บเราก็ได้เลือดกลับคืนเหมือนเดิม นี่ ได้ไปแล้ว ขาดอีกแค่สามเราได้เป็นอาวุธสายมีลีฮะซึ่งเป็นอาวุธกำปั้นหมัดที่ชนไปแล้ว ซึ่งมันไม่ค่อยจะดีฮะ สุดท้ายฮะ วิ่งครบทันทีฮะ หลังจากเราฆ่าโกเลมไปแล้วเนี่ยมันจะตรงดันเจี้ยนเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ ซึ่งผมยังไม่สนใจมันนะ โอเค ครบเรียบร้อยฮะ แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ที่นี่แล้ว ซึ่งไอ้ pickaxe ใหม่ที่เราได้มาเนี่ยมันสามารถขุดบล็อกที่นี่ได้รวมถึงที่เสกบอสด้วยฮะ อ่ะเอาเก็บกลับบ้านฮะ โอเค แล้วไปวางที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งให้บอสโกเลมมันเกิดได้ฮะ ตรงนี้แล้วกัน อ่าโอเคแล้วก็ผมได้ตกแต่งหน้าบ้านก็คือทำบ่อน้ำทั้งสามแห่งขึ้นมาก็คือบ่อน้ำปกติ บ่อน้ำผึ้งบ่อน้ำลาวา ซึ่งไอ้บ่อน้ำทั้งสามนี้เอาสามารถมาตกปลาได้ฮะเพื่อจะได้ drop ของตาม biome ที่มันกำหนดไว้ซึ่งเหมาะเอาไปทำเป็นภารกิจพวก ภารกิจตกปลาฮะ โอเคแล้วบอสอีกหนึ่งตัวที่เราต้องไปฆ่าซึ่งเราต้องไปที่ biome biome Hollow เป็น biome สายรุ้ง ซึ่งเราต้องไปดูก่อนนะครับว่า biome สายรุ้งเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ทำไมที่ดูแปลกๆล้างฮะล้าง มันลามเราก็ล้างฮะผมบอกแล้ว มันลามเราล้างฮะ เธอจะไปได้แค่ไหนกันเชียว โอเคเรียบร้อย ตอนนี้มีอีกฮะ ถ้ามันมีก็ลามเราก็ล้างก็พอ โอเคหายเรียบร้อย ไปดูกันฮะว่าไอ้ biome Hollow เนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะ โอเคตัวนี้น่าจะแบบชัดเจนเลยว่าตรงนี้มันติดเชื้อแบบเต็มๆเลยฮะ biome Hollow เนี่ยน่าจะเกิดอยู่ด้านใต้บ้านผมไม่ก็ตรงสักที่ไหนใน map นี้ฮะ เพราะ biome Hollow ปกติแล้วมันจะมันจะมี biome ที่อยู่บนดินของมันอยู่แล้วฮะ เราแค่ต้องไปหาดูครับว่ามันอยู่ไหนสักที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมมีอุปกรณ์อะไรไม่รู้อยู่ด้านหลังผมเลย น่าจะเป็นเครื่องยิงนี่แหละ ดูฮะ biome Hollow ตรงไหน นี่ฮะเริ่มละเริ่มละนี่ไง biome Hollow ฮะ ซึ่ง ผมจะยังไม่สร้างบ้านที่นี้ฮะเดี๋ยวค่อยสร้าง แต่สิ่งที่ต้องการมากสุดคือฐานใต้ถ้ำเนี่ย เราต้องหาถ้ำของ biome Hollow ให้เจอฮะ จนให้เข้าไปลึกๆเลยฮะ แสงอาจจะดูแบบม่วงๆชมพูชมพูหน่อยฮะเพราะว่ามัน เป็นผลมาจากกอทอสผมมันไปปัก biome ตาม map อะ ให้เราลงไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเราเจออะไรก็เก็บมาแต่ตรงนี้ผมเจอกล่องก็เก็บมา น้ำยากดไว้อ่า เป็นอย่างอันก็ได้เราค่อย save เพราะว่าเราต้องขุดไปลึกนะฮะ เราต้องตามหาสิ่งที่เรียกว่าคริสตัลฮะแต่ไม่ใช่คริสตัลธรรมดาเป็นคริสตัลเรียกบอสฮะ นี่อะไรไม่เคยพบไม่เคยเห็น บ้านน้ำแข็ง อุ๊ยอุ๊ยลืมไปตัวเองไม่ใช่กดหมดตาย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  อ๋อเป็นทะเลทรายฮะ อุ๊ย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 ตายตายตายกูตายกูตาย ไม่ต้องมายุ่ง ผมจะตายเพราะลาวาเนี่ย ที่นี่ไม่มีของน่าสนใจฮะ ไปต่อหาคริสตัลฮะ เราต้องหาคริสตัลที่มันดูแปลกประหลาดและดูสวยงามกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาฮะ ถ้าไม่เจอตรงนี้ก็ไปหาที่บ้านเอาฮะที่บ้านมีเพียบฮะ นี่ อ่าตอนนี้เราเข้าไปอมคริสตัลเรียบร้อยฮะซึ่งเราต้องไปหาไอ้คริสตัลอันนี้ฮะมันจะเป็นคริสตัลดูแปลกๆนิดนึง ทุกคนอาจจะสังเกตยากนิดนึงนะ เนี่ยมันจะเป็นคริสตัลแบบนี้ฮะด้านใต้ตีนผมอะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้เลยถ้าทุกคนเจอเนี่ยก็ให้ขุดมาฮะ จากนั้นก็ให้หาอีกหนึ่งอันฮะ ซึ่งมันจะปะปนอยู่ใน ไบโอมถ้ำของที่นี่แหละฮะ หาไม่ยากฮะเพราะว่ามันสังเกตง่ายมากคือมันจะสวยกว่าคนอื่นเขา และมันจะดูเรียวกว่าคนอื่นเขาด้วย หายังไงเจอละ <coughs> นี่กดมา แล้วก็เซฟไปแล้ว ซึ่งผมมีอันอยู่แล้วที่บ้านนะเดี๋ยวไปหาดูก่อนว่ามันอยู่ไหน โซเพียบเลย อ่านี่ฮะอีกอันอยู่บ้านนะ เอาเรื่องมือชั้นขายเลยครับวันนี้ ขายเป็นไอ้นี่ กับชุดนางฟ้าแล้วก็ชุด Attack on Titan เลยแหละ Hunter Cloak ดูไม่สนใจอะไรสักอย่างไปดีกว่า จากนั้นให้เราเดี๋ยวไปที่ไบโอม Hollow ฮะ เพื่อจะทำการสู้กับบอส ซึ่งคลิปนี้มันเหมือนจะดูสั้นนะแต่ว่าผมมันก็ถ่ายนานอยู่ เพราะว่ามันมีเรื่องไร้สาระที่นี่พี่มันที่มันน่าตัดแต่ผมมันจะไม่ตัดเพราะมันจะให้คลิปมันดูยาวๆหน่อย จากนั้น อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาลุยอีเวนต์กันนะอีเวนต์หาดาบ ซึ่งดาบที่จะหาก็คือเป็นดาบฮาโลวีนดาบ เออดาบนอกโลกกับ เออเป็นชิ้นส่วนดาบอะ ดาบดาบที่ผมเกิดมาทั้งหมดจะเป็นชิ้นส่วนของดาบที่โหดดาบที่โหดที่สุดในเกมทั้งนั้นแหละ แต่ว่าไอ้เพนเทล่ามันไม่ drop ดาบให้ผมนะสิอันนี้คือปัญหา <coughs> โอเคหลังจากที่เรามาที่นี่ปุ๊บให้เราเอาคริสตัลที่ผม บอกให้เก็บไว้ฮะเอาออกมาซึ่งมันจะเป็นของเรียกบอสฮะ ถ้าเรากดปุ๊บมันจะเป็นการอัญเชิญบอส hard mode ก็คือ Queen Slime ฮะ Queen Slime ก็คล้ายๆกับ King Slime นะแต่ว่ามันจะโหดกว่าฮะ นี่ฮะอยู่นี่ฮะ Queen Slime ให้เราข้ามนะฮะ ซึ่งมันจะมีอยู่สองร่างนะคือร่างแรกจะเป็นร่างปกติของ King Slime ส่วนร่างสองก็จะเป็น เป็นนางฟ้ามีปีกครับ เป็นสลามมีปีกปีกแล้วก็แค่เอาของระยะไกลไปตีนะ ซึ่งที่ผมอยากได้กับมันก็น่าจะเป็นแค่ hook แบบนี้ เป็น hook ซึ่ง hook นี้มันจะโหดมากก็คือมันจะสามารถ warp ได้ฮะ เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ยิงเหมือนพวกพวกคนอื่นนะนี่จะ warp เอา แล้วก็เอา King Slime มันจะมีสัตว์ขี่ของมันเป็น queen อะเป็น queen slime คล้ายๆกับ เราเนี่ยก็แค่ต้องฟาร์มมันนะ ฟาร์มไอ้ queen slime มันค่อนข้างเยอะแล้วมัน drop น้อย ฮอนวีผมก็ใช้นี่แหละ นี่เรียบร้อย แล้วดูเหมือนว่ามันจะไม่ drop ซะด้วย drop ดัก drop เย็น เลือดเก้าพันอึดมาก เอ้ยมันไม่ได้เก้าหมื่นมันเก้าพันเองนี่หว่าไม่อึด ฝันเลย ตาลายทั้งนั้นเราแล้ว ตีไปฮะ จนกว่าผมจะได้สักทีถึงจะพอฮะ เออนี่ดอกเฉยนี่เป็นสัตว์ขี่ให้กับสลาเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านกัน โอเคนะมาดูว่าสัตว์ขี่จะเป็นยังไง สัตว์ขี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นเหมือนแค่คิงสลามอะแต่ว่ามันจะเป็นควีนแทนนะ แล้วก็อีกความสามารถของมันก็คือมันสามารถบินได้ฮะ คิงคิงสลามจะไม่สามารถบินได้ฮะส่วนเราเนี่ยจะบินได้ เออ แล้วก็ไออีเวนต์ไอที่ขึ้น achievement เป็นเพราะว่าไอนี่ฮะ มาขอขอขึ้นมาได้ผมก็จะเกิดเป็น biome เห็ดฮะ ซึ่งที่ผมทำอย่างนี้ไว้เพราะว่า ผมเตรียมตัวที่จะ ทำบ้านอีกหลังหนึ่งให้กับ biome ใหม่ฮะ เป็น biome เห็ด แต่ว่านะเป็นเรื่องของอนาคตอะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่ประมาณเท่านี้แหละฮะ คลิปหน้าเราจะมาลุยกับอีเวนต์ ทั้งสามอีเวนต์ฮะ ซึ่ง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ต้องขอไปรอดูฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ